เรื่องแดง จินตหราพูลลาภ บัตรประชาชนใช้สกุลเจ้าของเพลงค่ายดังสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงพิณอย่างคุณจินจินตหรา ถือได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นักร้องลูกทุ่งหมอลำหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ แต่ว่าล่าสุดเรื่องแดงขึ้นค่ะ เพราะว่าเลือกตั้งเป็นเหตุ เมื่อครั้งไปเลือกตั้งทางด้านสื่อมวลชนที่รอไปทำข่าว ต่างก็รอให้เจ้าตัวออกมาถ่ายรูปโชว์บัตรประชาชน เพื่อทำการถ่ายรูปมาลงข่าวในวันนั้น แต่ดูเหมือนว่าคำนำหน้าชื่อและนามสกุล ไม่ใช่นามสกุลพ่อแม่ของตนค่ะ กลับเป็นนามสกุลของคุณกอบกิติ กวีสุนทรกุล นักแต่งเพลงแล้วก็เจ้าของเพลงค่ายดังอย่างคุณจินจินตหราเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยหลายคนก็เลยงงกันยกใหญ่เลย ซึ่งจากกรณีนี้ทางด้านคุณจินตหราพูลลาภได้เคยออกมาเปิดใจแล้วกรณีแอบแต่งงานมาแล้ว และก็ยอมรับว่าใช้คำนำหน้านางตั้งแต่อายุ สิบหก แล้วก็ไม่ได้คิดจะปิดบัง แต่ว่าคุณจินตหราเนี่ยจะให้แฟนเพลงสนใจเรื่องงานมากกว่า ขอบคุณแฟนเพลงที่เข้าใจดีแล้วก็ให้กำลังใจ ยืนยันว่าไม่มีการเปิดตัวสามี แล้วก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยแต่งงานตั้งแต่อายุ สิบหก กับคุณจังโก้กอบกิติกวีสุนทรกุล แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจินเองยังไม่มีใครรู้จักมากเหมือนทุกวันนี้ ตอนนั้นก็คิดตามประสาเด็กๆเป็นวัยรุ่นเนอะ พอมาถึงตอนนี้ก็ยอมรับทุกอย่าง โดยคุณจินได้กล่าวอีกว่าตอนนั้นเด็กอยู่กับพี่เขาเนี่ยไม่ได้คิดว่าพี่น้องแฟนเพลงจะสนใจมาก คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากให้พี่น้องแฟนเพลงได้รู้ว่ามีครอบครัวหรือไม่มี คือเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบัง เป็นเหตุผลที่ว่าเราอยู่กับพี่น้อง เพราะว่าผลงานเพลง ก็ไม่ได้อยากให้แฟนเพลงเนี่ยมารับรู้ว่าครอบครัวจินจะสุขหรือว่าทุกข์แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนคลับที่ใกล้ชิด ก็จะรู้ว่าจินมีแฟนแล้ว ส่วนใหญ่พี่น้องที่ใกล้ชิดก็รู้ จินเองก็ชิน เพราะว่าไม่มีใครพูดถึง ก็เลยทำงานไปเรื่อยๆ นั่นเองละค่ะ